ถ้าคุณฝันเห็นพญานาคสีทอง ในความเป็นจริงแล้วนั่นหมายถึงอะไร การฝันเห็นพญานาคสีทองคือหนึ่งในนิมิตที่สูงและมงคลมากๆ ในสายญาณของพญานาคค่ะ ไม่ใช่ว่าความฝันจะเกิดขึ้นกับบุคคลทั่วไป แต่เกิดขึ้นกับบุคคลที่มีบุญบารมีเก่า และกำลังจะถูกยกชั้นของชีวิตค่ะ ความหมายหลักของพญานาคสีทองนะคะ พญานาคสีทองคือสัญลักษณ์ของบารมี อำนาจบุญเก่า โชคลาภวาสนา และการเปิดทางสว่างของชีวิตค่ะ สีทองหมายถึงบารมีบวกแสงธรรม บวกความสำเร็จของผู้ที่คุ้มครอง ไม่ใช่รวยแบบฟุกๆนะคะ แต่เป็นความสำเร็จที่ได้มาอย่างสมศักดิ์ศรีค่ะ ทีนี้เราจะมาถอดรหัสตามลักษณะของความฝัน ถ้าคุณฝันเห็นพญานาคสีทองอย่างชัดเจนสง่างาม นั่นหมายถึงชีวิตของคุณกำลังก้าวสู่จังหวะใหญ่ การงาน การเงินชื่อเสียง หรือภารกิจบางอย่างกำลังถูกผลักดันโดยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ และถ้าคุณฝันเห็นพญานาคสีทองเรืองแสงสว่างทั้งตัว นั่นหมายถึงบุญเก่ากำลังเปิดคลัง สิ่งที่เคยติดขัดมานานจะคลี่คลายแบบรวดเร็วอย่างผิดปกติค่ะ และถ้าคุณฝันเห็นพญานาคสีทองลอยขึ้นจากน้ำหรืออยู่บนที่สูง นั่นหมายถึงการเลื่อนขั้นเลื่อนสถานะจากผู้ที่ถูกมองข้าม กลายเป็นผู้ที่คนเกรงใจและให้คุณค่าค่ะ และถ้าคุณฝันเห็นพญานาคสีทองเข้ามาใกล้หรือโอบล้อม นั่นหมายถึงการยอมรับอย่างเป็นทางการ คุณมีหน้าที่บางอย่างที่จะต้องทำเพื่อผู้อื่น ไม่ใช่เพื่อตัวเองอย่างเดียว และถ้าคุณฝันแล้วคุณรู้สึกปลื้ม อบอุ่น น้ำตาไหลโดยที่ไม่รู้ตัว นี่คือการปลุกบารมีเดิม ไม่ใช่การเตือน แต่คือการเรียกให้คุณจำได้ว่าคุณเคยเป็นใครมาก่อนค่ะ และข้อควรระวังหลังจากที่คุณฝันเห็นพญานาคสีทอง อย่าหลงอัตตา อย่าดูถูกคนที่ต่ำกว่า และอย่าผิดสัจจวาจาโดยเด็ดขาด เพราะพลังของพญานาคสีทองให้สูงได้มาก แต่ดึงลงได้แรงหากใจไม่นิ่งค่ะ และนี่คือข้อแนะนำจากสายญาณนะคะ หลังจากที่คุณฝันเห็นพญานาคสีทองให้ทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง เช่น เติมน้ำมันตะเกียง ถวายเทียน ทำบุญแบบเงียบๆ แล้วให้ตั้งจิตว่า ขอใช้บารมีที่ได้รับเพื่อประโยชน์ ไม่ใช่เพื่อโอ้อวด แล้วพญานาคสีทองมักมาหาใคร คนที่รักษาสัจจวาจา พูดจริงทำจริง คนที่เคยตกต่ำแต่ไม่เคยขายศักดิ์ศรี คนที่กำลังจะเป็นเสาหลักทางจิตวิญญาณ หรือผู้นำทางบุญค่ะ และบางความฝันนะคะ ไม่ได้มาเพื่อให้คุณดีใจ แต่จะมาเพื่อบอกว่าถึงเวลาที่คุณจะได้รับตำแหน่งทางจิตวิญญาณแล้วค่ะ กดติดตามไว้ค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากฟังเรื่องราวลี้ลับแบบนี้อีก ขอให้ทุกดวงจิตทุกดวงใจได้รับพลังงานดีๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์